เช่นเดียวกันนะครับมาดูกันที่เรื่องของการทอเสื่อกกกันบ้างตะกี้เราเห็นเรื่องของการทอผ้าคราวนี้เป็นการทอเสื่อกกซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่จังหวัดเชียงรายนะครับสืบทอดเรื่องของการทอเสื่อกกมานานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีแต่สิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าทุกวันนี้คนที่หันมาผลิตคนที่ทำเสื่อกกเนี่ยน้อยลงไปเรื่อย
ใช่ มีแต่ผู้สูงวัยละ
ๆถูกต้องครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ค่ะ
นางจันทนาคำพิโลพร้อมด้วยคนในครอบครัวกำลังบรรจงร้อยไหมกับเครื่องทอเสื่อกกซึ่งมีจำนวน ยี่สิบหก เส้นก่อนที่จะเริ่มทำการทอเสื่อกกซึ่งการทอนั้นจะต้องอาศัยคนสองคนทำพร้อมๆกันไปคือคนหนึ่งจะต้องสอดต้นกกและอีกคนจะทำการทอด้วยมือก
ว่าจะได้เสื่อกกออกมาเป็นผืนแบบนี้นะครับต้องมีหลายขั้นตอนและนี่คือกระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือการทอมือครับ การทำเสื่อกกที่นี่ใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อหนึ่งผืนครับ
ซึ่งการทอเสื่อกกจะต้องอาศัยประสบการณ์เพื่อให้เสื่อกกนั้นดูแน่นหนาและทนทานต่อการใช้งานโดยได้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นหรือมากกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้วแต่ทว่าการทอเสื่อกกนี้กำลังจะจางหายไปเพราะไม่มีการสืบทอดจากคนรุ่นใหม่
ก็หายอยู่เจ้า ถ้ามดไอ้ เช่นแม่เขานี่ก็ คงจะมีละมีใครมาสืบทอดแล้วเจ้า ลูกหลานนี่ก็ ก็ไปยการทำงานหมดอะเนาะ
โดยก่อนที่จะมาเป็นเสื่อกกนั้นจะต้องปลูกต้นกกในพื้นที่แบ่งมาจากการทำนาข้าวบางส่วนเมื่อถึงเวลาสามเดือนก็ทำการเก็บเกี่ยวนำมาผึ่งแดดให้ต้นกกแห้งและนำมาทอเป็นเสื่อกกหรือขายต้นกกแห้งเป็นกิโลกรัม
เป็นอาชีพดั้งเดิมเหรอครับ
เป็นอาชีพมาก่อนตั้งแต่มันแต่เมื่อผมน้อยๆมันก็เนี่ยมายะครับจนเดี๋ยวอายุมันห้าสิบปลายมันก็ใจอย่างนี้อยู่ ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักสามรอบครับ
แต่ปัจจุบันการปลูกกกได้ลดลงจากที่ปลูกมากถึงหนึ่งร้อยไร่ในพื้นที่ปัจจุบันเหลือเพียงห้าสิบไร่ถึงแม้ว่าจะมีราคาดีกว่าข้าวก็ตาม
คนก็ เนี่ยก็สี่ห้าไร่นะ บางคนเนี่ยสองงานอย่างนี้
ครับถ้าเทียบกับข้าวอันนี้แหละ
นี่ก็ดีทุกคนอ่ะ อ๋อบางคนก็มันมีไผเกี่ยวอีก เกี่ยวคนเดียวกับลูกอีก
หากทั้งหมดลดลงไม่ว่าจะเป็นต้นกกและคนทอเสื่อกกสิ่งเหล่านี้จะเหลือเพียงคำว่าอดีตเท่านั้น พลเดชไพรวันถ่ายภาพผู้ดีกิติสถาพรทีมข่าวภูมิภาครายงานจากจังหวัดเชียงรายครับ
น่าเสียดายถ้าเกิดว่าการทอเสื่อกกคุณภาพดีจะหายไปจากประเทศของเรานะฮะเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ปลูกก็ลดลงคนทำก็น้อยลงไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็น่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสร้างสรรค์งานออกแบบผลิตภัณฑ์เข้าไปช่วยด้วยนะ
ครับ ใช่ฮะ
สมมติสารเสื่อกกออกมาแล้วจะเพิ่มมูลค่าไปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นยังไงต่อ
ครับ
นอกเหนือจากเสื่อนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าเราจะมานำเสนอกันค่ะ